ฉันพาลูกสาวตัวน้อยมาถล่มบ้านอดีตสามีตอนที่ยี่สิบสอง เสียเว้ยเว้ยทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ อ้าวนี่หยานชิง ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ <laughs> มันแน่นอนว่าวันนี้ฉันมาที่นี่เพราะกรณีความร่วมมือนี้น่ะ พอดีว่าประธานจีเฮดเขาไว้ใจฉันน่ะ เขาเลยส่งฉันมาน่ะ ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญแบบนี้นะเนี่ย <laughs> คุณลูกคะ เนื่องจากหยาชิงอยู่ที่นี่แล้ว งั้นฉันก็ขอโทษคุณด้วยตอนนี้แล้วกัน ครั้งต่อไปฉันจะมารายงานที่บริษัทของคุณ เราจะหาเวลาไปดื่มด้วยกันในเวลาว่างนะคะ เวลาว่างเหรอ หากมีความจำเป็นอีกครั้ง เราจะเริ่มเชิญคุณลู่ เราไม่สามารถปล่อยให้คุณลู่มาหาเราด้วยตัวเองได้ทุกครั้งหรอก เพราะฉันยังคงเขินอายอยู่น่ะ เนาะใช่ใช่ นี่บอกมัน น้อยเสียไปเว้ยน้องหมาตัวเมียนี่ เธอตั้งใจทำมันแน่นอน โอเค หากคุณมีสิ่งใดที่ไม่ชัดเจนหรือจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งใด โปรดติดต่อผมด้วยนะ หรือว่าจะติดต่อเลขาผมได้ตลอดเวลาเลย โอเคค่ะ ลาก่อนนะคะคุณลูก ลาก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย อยู่บนถนนก็ขับรถดีๆนะ ปลอดภัย ติ้ง คุณมาได้ยังไงที่นี่ ฉันฉันแค่รู้สึกเสียใจนะ เพราะคุณยุ่งอยู่กับงานเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นฉันจึงทำอาหารเพื่อมาเพิ่มพลังให้กับคุณน่ะ แต่ใครจะไปรู้หรอว่า คุณมีนัดกับใครบางคนเพื่อดื่มชายามบ่ายด้วยกันน่ะ ถ้าคุณบอกฉันก่อนหน้านี้ ฉันคงไม่ต้องเอาอาหารหนักขนาดนี้มาทั้งวันหรอก ผมติดต่อกับเว่ยเว่ยได้ แต่อยู่ในที่ทำงานเท่านั้นน่ะ ไปดื่มชายามบ่ายนั่นเป็นเพียงแค่การเข้าสังคมอ่าใช่ ขอบคุณสำหรับการทำอาหารของเธอนะหยานชิง ฮึม ก็ได้ ฉันเชื่อคุณ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ อย่างที่คาดไว้เลยหยานชิงของฉันเนี่ย เธอมีน้ำใจมากเลยแฮะ ทำงานเหรอ เข้าสังคม อะไรอะไรก็เว่ยเว่ย พูดแต่เว่ยเว่ย ใครมันจะไปเชื่อกัน แต่นางนี่ดันมาอ่อยต่อหน้าฉัน มันคงมีความตั้งใจของหล่อนแน่นอน หยวนเทียนโหลคาเฟ่ กาแฟชั้นล่างของ จี เอช นี่ รสชาติมันถูกๆพอๆกับเซี่ยวเว่ยๆเลยแฮะ ใกล้เลิกงานแล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นเซี่ยวเว่ยๆถึงยังไม่ลงมาอีกล่ะ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้มันสะดุดตาไปหน่อยหรือเปล่านะ หืม ในที่สุดแกก็ออกมาเลยนะเซี่ยวเว่ยเว่ย วันนี้ฉันจะมาบอกให้รู้ว่าการเป็นคนที่มาพูดอะไรยั่วฉันมันหมายความว่ายังไง เธออยู่ที่นี่แล้วทำไมฉันถึงไม่ให้ของขวัญหล่อนหน่อยล่ะ ฮึกาแฟนี่แหละ เพลิดเพลินไปกับกาแฟราคาถูกเหมือนกับเธอซะ <laughs> เสียเว้ยเว้ยหืมใครเรียกกูวะ อ๋อโอ๊ยกาแฟเหรอเนี่ย เชี่ยเว้ยเว้ยแกนี่มันหน้าด้านมากเลยนะทำตัวเป็นหมาตัวเมียอยู่นั่นแหละเพื่อหลอกลวงสามีคนอื่นเขาน่ะ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยดูดิเธอมาจับเมียน้อยหรือเปล่าอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นโดนกาแฟสาดใส่หน้าด้วยอ่ะเป็นไรเปล่าเนี่ย คุณไม่สมควรที่จะมีเรื่องกันกับเมียน้อยแบบนี้นะ ดูสิผู้หญิงคนนั้นหน้าตาคุ้นๆไหม หืมฉันดูเหมือนจะเคยเห็นเธอในทีวีนะ ฉันจำได้ว่าเธอดูเหมือนกับเซี่ยวเว่ยๆที่ได้ยินมาจาก จี เอช เธอทำงานเป็นเมียน้อยจริงๆเหรอเนี่ย โอ้นี่เหรอไม้เด็ดของเธอน่ะ ใช่ฉันจะเล่นเธอให้ยับเลยล่ะเว้ยเว้ยเพื่อนรักของฉัน ฮึฉันเดาว่าที่เธอได้ตำแหน่งนี้มาก็เพราะว่าเธอใช้ร่างกายนั้นแลกมาสินะ ด้วยความวุ่นวายในวันนี้ งานของเธอที่ จี เอช ก็คงพังยับเยิน